ข้อ 2 นี่ยากหน่อยนะครับ ข้อ 2 จะอยู่ในส่วนของทฤษฎีจำนวน โจทย์บอกว่าให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งเป็นเลข 3 หลัก นะประโยคนี้มีความหมายแน่นอน ซึ่งเป็นเลข 3 หลัก ถ้าหรมและครนของ A และ B คือ 50 และ 600 ตามลำดับ นะครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับว่านี่คือสัญลักษณ์ของหรม นะไอช่วงเปิดเนี่ยหรือเขียนเป็นคู่อันดับแบบเนี้ยส่วนถ้าเป็นก้ามปูเนี่ยคือสัญลักษณ์ของครน ทันไหมครับ จากทฤษฎีหรือจากสูตรนะครับ เป็นสูตรหลักเลย เรื่องหรมและครนว่าหรม คูณครน จะเท่ากับ absolute 2 ตัวคูณกัน นะบางคนจำ d คูณ k เท่ากับ absolute ab นะพี่โคตรไม่ชอบเลยครับน้อง นะต้องมานั่งจำอีก d คืออะไร k คืออะไร a คืออะไร b คืออะไร นะหนึ่งนี่เวอร์ชั่นลูกทุ่งครับ นะหรมคูณครนเท่ากับ absolute ของไอ้ตัวเลข 2 ตัวนั้นนะคูณกันนะครับหรมคือ 50 นะครน คือ 600 เท่ากับ absolute 2 ตัวนั้นคูณกันคือ absolute a คูณ b แต่เนื่องจาก a และ b เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับแปลว่าในแอปเป็นบวก ถ้าในแอปเป็นบวกถอดได้เลย นะ ใครแม่นนิยามค่าสมบูรณ์นะครับ ถ้าในแอปเป็นบวกถอดได้เลย นะถ้าในแอปเป็นลบ ถอดได้ลบของตัวข้างใน นะครับ คราวนี้ ไอ้600เนี่ยพี่หนึ่งขออนุญาตนะครับ แยกตัวประกอบบางคนบอกทำไม50ไม่แยกอะพี่แยกแต่600อ่ะนะครับ มีเหตุผลมีเหตุผล แต่เราค่อยมาดูเหตุผลกัน นะแยกเป็นอะไรดี อ่ะพี่แยกเป็น50คูณ ต้องเท่าไหร่12 5 60ใช่ไหมก็คูณ2คูณ2คูณ3เดี๋ยวแป๊บนึงเบียดไปหน่อย นะ คูณ2คูณ2คูณ3ไม่งงนะลูก4 3 12 12นะ5 60ก็เป็น600เอาละ a คูณ b เท่ากับ50คูณ50คูณ2คูณ2แล้วคูณ3จะแบ่งกลุ่มยังไง a เอาไปกี่ตัวดี b เอาไปกี่ตัวดีนะครับน้องดูประโยคนี้ก่อน การที่หรมของ a และ b เท่ากับ50เนี่ยประโยคนี้แปลว่าอะไร ประโยคนี้แปลว่า A เนี่ยต้องอยู่ในรูป 50K คือเป็น 50 แล้วคูณกับ something คูณกับตัวเลขอีกบางตัว K อาจจะเป็นเลข 1 ก็ได้นะทำนองเดียวกัน B boy ก็ต้องอยู่ในรูป 50K เหมือนกันนะขออนุญาตเขียนเป็น K1 กับ K2 ทันปะคือทั้ง A ทั้ง B ต้องมี 50 เป็นตัวประกอบนะครับอ่ะงั้นเราแบ่งกลุ่มกันว่าตัวเลขชุดนี้เราจะแบ่งให้ A กับให้ B นะกี่ตัวอย่างไรบ้าง แต่อย่างน้อยๆตอนนี้ทั้ง A ทั้ง B ได้ไปคนละ 50 ก่อนทันปะอันนี้หนูต้องคิดหน่อยนะ บางคนเรียนมาไม่แม่นเนี่ยทำไมหอรมอุ้ยทำไมพอบอกว่าหอรมของ A และ B คือ 50 แล้ว A ต้องอยู่รูป 50K B ก็ต้องอยู่รูป 50K นะนี่คือนิยามของคำว่าตัวหารร่วมเลยนะครับในเมื่อ A และ B มีตัวหารร่วมมากนะหอรมหารร่วมมากเท่ากับ 50 แปลว่า A และ B ต้องมี 50 นะเป็นตัวประกอบแน่นอนอ่ะเริ่มตอนนี้ A เอาไปแล้ว 50 B ก็เอาไปแล้ว 50 นะเหลือเลขอะไรบ้างเหลือเลข 2 2 ตัวเลข 3 ตัวหนึ่งจะแบ่งยังไงดีหนูแบ่ง 2 ให้ A กับ B อย่างละตัวไม่ได้นะเพราะถ้า A และ B ได้ไปได้ 2 ไปคนละตัวเนี่ยหอรมเป็น100เลยนะลูกถูกป่ะเพราะจะมี 100 เป็นตัวหารร่วมนะครับแปลว่าแบ่ง 2 ให้ A และ B คนละตัวอย่างเงี้ยไม่ได้นะอ๋องั้นแปลว่าต้องมีอยู่ตัวหนึ่งได้ 2 ไป 2 ตัวเลขตัวหนึ่งได้ 3 มาถูกไหมพอนึกภาพออกไหมนะแบ่งยังไงดีพี่ก็ลองดูละกันให้ A เอา 2 ไปทั้ง 2 ตัวเลยแล้ว B เอา 3 มาหันไหมครับบางคนบอกพี่แล้วให้ A เอาไปหมดเลยไม่ได้เหรอไม่ได้ถ้า A แกเอาไปหมดเลย B จะกลายเป็นเลข2หลักนะเห็นนะที่พี่บอกตั้งแต่ตอนแรกอะว่ามันมีความในนะครับ A และ B เป็นจำนวนเต็มซึ่งเป็นเลข3หลักเพราะฉะนั้น A แกอย่าโลภมากขอฉันสักตัวหนึ่งทันยังครับถ้างี้ A เป็นเท่าไหร่4 5 20 200 B เป็น150อย่างนี้ได้เป็นเลข3หลักทั้งคู่นะครับพี่ครับแล้วสลับกันได้ไหมเนี่ยให้ B เอา2ไป2ตัวแล้ว A เอา3ไปตัวหนึ่งไม่มีปัญหาลูกเพราะสุดท้ายอ่ะดูคำถามโจทย์เลยโจทย์ถาม A บวก B เห็นปะ A อาจจะเป็น200แล้ว B เป็น150หรือ A อาจจะเป็น150แล้ว B เป็น200ก็ได้นะครับโจทย์สไตล์เนี้ยออกข้อสอบตลอดนะครับในส่วนของทฤษฎีจำนวนจบเพราะฉะนั้น A บวก B ก็ตอบ350นะครับยากกว่าข้อแรกหน่อยเพราะเป็นการวิเคราะห์นะครับอ่ะลอกให้เรียบร้อย